วันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับวันนี้ก็จะมีฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก็ทองคำหนัก1 สลึง
จากยอดเยี่ยมการดาวซัลโวคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ
บอลผู้โชคดีนะครับจากหลากหลายสนามเหลือเกินนะฮะที่ได้รับรางวัลนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งก็จะจัด4รางวัลแล้วก็สำรองนะฮะแต่ละรางวัลในสำรอง4รางวัลด้วยนะครับ
ครับที่ผ่านมาทุกสโมสรด้วยการที่ส่ง ตั๋วนะครับ4รางวัลนะครับแล้วก็มีสำรองไว้ด้วยนะครับอ้าว1 2 3เชิญครับอ้าวล้วงก่อนครับคุณเก่งขึ้นไปช่วยหน่อยครับข้างล่างมันไม่ออกมาเลยนะครับเอาเลยนะครับ
ได้แล้ว
เสมอต้นเสมอปลายเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระแล้วก็ทำผลงานได้ดีก็เลยได้เดือนตุลาคมไป
มีพี่โอ๋นะครับ มากันครบนะครับวันนี้ พร้อมหน้าพร้อมตา สมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณไพฑูรย์ ชิมากรกุลที่เป็นผู้จัดงานโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก มีต เดอะ เพรสขึ้นมานะครับร่วมกับโตโยต้าต้องขอบคุณทุกสโมสรด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเราร่วมมือกันดีขึ้นทุกๆปีนะครับทุกสัปดาห์
จะต้องลงไปเล่นในดิวิชั่น 1กับ ระยองทั้งสองทีมนะครับตั้งไว้ 5,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็ถือว่า เราทำได้ดีกว่าที่ตัวนี้นะผมเรียนได้เลยว่าถ้าหากรัฐบาลไม่ช่วย
ข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณโตโยต้าไทยเหล่านี้นะครับ ทางการกีฬาร่วมกับสมาคมมา
นะครับผมไม่มีม็อบได้นะครับพรบกีฬาอาชีพนะครับ
เห็น
สำหรับปีนี้ก่อนในเรื่องของผู้ตัดสินนะครับ ผมก็เราก็จะให้ทำงานเต็มเวลานะครับแล้วก็เป็นการเพื่อที่จะ รักษาความปลอดภัยให้กับ
ครับในนามของสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ มีต เดอะ เพรสนั้นถือว่าเป็นเกียรติของสโมสรและเป็นโอกาสที่ โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกผมตั้งข้อสังเกตไว้ว่า